สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อกาดกาดพสุภานะครับ รับบทเป็นปัดจากซีรีส์เรื่อง BadGuyMyBoss ครับผม
ชื่อเจมส์นะครับ เจมส์เฮเวิร์ดเพรสคอตนะครับ รับบทเป็นเอริสจากเรื่อง BadGuyMyBoss นะครับ
หลอกกันจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับผมเรื่องที่อยู่ในออฟฟิศกับเลขาหนุ่มรูปหล่อแสนน่ารักแสนดีนะครับ
คนทำงาน เหรอ
คนนี้ที่เรียบร้อยมากๆ
อืม
แล้วต้องมาเจอกับเจ้านายเจ้าชู้มากๆ
เอาเหรอเขาเปิดมาก็เจ้าชู้เลยเหรอ
ใช่ เขาเจ้าชู้อยู่แล้ว เขาเจ้าชู้มานานมากๆแล้ว เป็นนิสัยส่วนตัวของเขาอยู่แล้วครับผม
ไม่
โดนเผาแล้ว
ขาแบบ เลขาที่บอบบางแล้วต้องมาโดนใช่ใน
อันนี้คือในเรื่องใช่ไหม
ใน
เรื่อง
อ๋อโอ
เรื่องครับ
เลขาบอบบางที่แอบหลงรักเจ้านาย
เค
แต่เราไม่สามารถจะเปิดเผยได
อืม อ๋
้
ด้วยการที่เป็น
อ
ใช่
เจ้านายนะครับ
พี่เคยไหมครับ แอบหลงรักคนในที่ทำงาน
ก็มีบ้าง
โอ้ย
<laughs> ก็มีบ้างนะ
แซวแซวแซว
อ๋อเป็นไงไปถ่ายมา
ถือว่าไปได้ดีมากๆครับน้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เล่น love scene สำหรับพวกเราที่ใหม่มากๆ เพิ่งจะมาเคยเล่นด้วยกันครั้งแรก พอได้เข้าด้วยกันบ่อยๆ ก็รู้สึกว่าโอเคเริ่มชอบแล้ว
อืม เข้าฉาก
เข้าฉาก
เข้าฉากใช่ ก็เริ่มรู้สึกชอบแล้วเหมือนกันโอเค
เออชอบอะไรแบบ
ชอบการถ่ายทำครับผมที่แบบว่ามุมภาพมันสวยดีจังเลยอะไรแบบนี้
อะไรดี อ่าชอบการถ่ายดาว เอา
ความท้าทายของบทนี้นะครับที่เจมส์รับเป็นเอริสเรื่องอายุเจมส์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเดือดาหรือว่าชอบฟังเพลงอีสานแล้วเฮฮาเอาบ้านอยู่กรุงเทพครับกรุงเทพครับ
เออ เหนือบ้านอยู่ไหนอ่ะ อ๋อแมนบอส
<laughs> ครับผม
แต่พอมาเป็นบอสแล้ว
เอริส
ไม่เหมือนเราเหรอฮะ
ไม่เหมือนเลยครับต่างกันเยอะเลยนะครับผมเอริสเนี่ยเขามีความนิ่งความเป็นบอส
เออ
CEO เจ้าเล่ห์ร้ายกาจเจ้าชู้
ใช่เจ้าชู้อีกไม่ดีอ่ะคนแย่ๆคนหนึ่งที่เล่นกับ
รอ
เดี๋ยวอันนี้มันความในใจแล้วพี่ความในใจแล้วใจเย็นเฮ้ยใจเย็น
หัวใจคนอื่นแบบ ไม่คิดว่าเขาจะเสียใจบ้างหรือยังไงที่ทำไปอ่ะ ฮะอยู่ดีเรียกคนอื่นมาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไม่ได้ spoil ดีกว่า
แล้ว พูดขนาดนี้แล้ว
แบบ
inner ได้มากเลยเนาะ
ผมเอาหน้าไว้ไหน
จังหวะไปปิดลิฟต์แล้วเข้าไปเอ้ย
เอ้ย
ไอ้นั้นน่ะใน pilot แต่มันเป็นน้ำจิ้มเฉยๆของจริงเขาทำร้ายจิตใจมากกว่านี้เยอะ
น้ำจิ้มครับ
เออมันทำร้ายจิตใจกันไปหลาย EP ไหมตอน
12 ตอนคือทำร้ายจิตใจกันมาเรื่อยๆครับผมคือไม่เคยใจดีกับปัดเลยไม่เคยรักกัน
ไม่เคยรักกัน แต่เป็นพระเอกกับนางเอกนะ
ใช่ แต่ไม่เคยใจดีกันเลย
เอาละ อะไรที่เชื่อถือได้บ้างตอนนี้
อยากรู้ว่าเป็นยังไงอันไหนเชื่อถือได้ไม่ได้รอไปติดตามในซีรีส์ดีกว่า
เออ เออเมื่อกี้ก่อนจะมาเจอเราสองคนนะพี่คุยกับผู้กำกับเรา
ครับผมเป็นยังไงบ้างเขาเผาอะไรบ้าง
เขาบอกว่าเขาก็ลงเวิร์กช็อปเอง
แกลงพื้นที่เองตลอด
เป็นไงบ้างพอมันร่วมงานกันกับผู้กำกับกับคู่เราเนี่ย
พี่เทอมค่อนข้างจะใจเย็นครับผมแล้วก็เหมือนเป็นคุณพ่อไปแล้วตอนนี้คือเวลาพวกผมไปงานก็จะมีป๊าป๊าเนี่ยคอยมายืนดูยืนส่องบางทีอยู่ชั้น2ก็ถ่ายลงมาแล้วแบบ
ใช่ อ่า
แต่ถามแบบพี่ไปไหมไม่ไป พี่ไม่ไปโอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ไปทำอื่นแล้วเราก็เจอตลอดเจองาน
ให้ไป แล้วก็เจอตลอด
เราไปไหนก็คือเขามาดูแลตลอด
เออเขาให้อะไรบ้างเรา
กดดันมากเล่นกับบทแล้วก็เล่นกับพวกพี่เขา
อืม
พอได้ลง NC กับพวกพี่เขาก็มีความสุขอยากเล่นต่อครับผม
อืม อืมมีความสุขเพราะว่าบทมันดี
เพราะว่า
บทมันดีบทมันดีใช่ดี
บทมันดีคารมมันดี
แล้วด้วยความที่ผู้กำกับลงมาสอนเองอย่างเงี้ยครับแล้วเขา
ฮะ
สอนเองครับ
มีความใจเย็นมากมุมมองของผู้กำกับกับมุมมองเราได้มาซิงก์กันด้วย
เออ
ใช่เก็บรายละเอียดด้วยไม่ว่าจะ
ใช่
เออ
ทั้งเรื่องความจิต เรื่องเล็กน้อยจุบนี่จุบนู่นค่อยๆ
เออ
ใช่ใช่
เลื้อยค่อยๆไหลนะครับผมเสียวจิกหมอนแน่ครับ
หลักๆก็เป็นประสบการณ์ตรงจากพี่เทอมด้วยหลายๆฉาก
เอ้ย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาจะภูมิใจเรื่องนี้เหมือนกัน
อ๋อเขาภูมิใจเรื่อง
อ๋อใช่เหรอเขาภูมิใจ
ใช่ใช่
นี้อ๋อใช่ใช่ก็คือ
เหรออ๋อนะใช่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 ถึงมันออกมาได้ดีแล้วเพราะว่าภูมิกับของเรานะครับผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ก็รอไปติดตามนะครับผม
เออ เราอยู่ในติ่งติงติงฮะ
จริงจริงจริง
ใช่รายการพี่เนี่ย
จริง
อ๋อจริงจริงจริง
เราอยู่กับวงการวายเรากำลังจะก้าวเข้าสู่คู่จิ้น
ๆคู่จิ้น
คู่จิ้น
สาววายจะได้อะไรจากเรือของเราฮะเจมส์กาด
ก็ได้ความอย่างแรกเลยก็ได้ความน่ารักของเราทั้งคู่ไปเลยนะครับผมก็คือเวลาที่เราโอ้ยมองอีกแล้ว
อืม ยังไงอะดี
เอ้ย
อย่ามองดิ มองกล้องนู่นเนี่ยก็คือความน่ารักของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใคร อ๋อ ฮะ
น่ารักแล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นกันเยอะนะครับบอกเลยว่าเฮฮา
ใช่ ก็เดี๋ยวสิงหานี้ก็จะน่าจะได้รับชมกันแล้วนะครับผมยังไงก็รีบมาลงเรือกันนะครับเดี๋ยวเรือจะเต็มซะก่อน
เออ
อันมีเต็มด้วยเหรอ
สนิทกันแค่ไหนเนี่ยเออ
ไม่เต็มครับถ้าเต็มเดี๋ยวผมซื้อให้อีกลำ
เราเอ้ยเราเรือยอชต์นี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่เรือยอชต์ลำใหญ่เลย
เรือผมเป็นเรือหางยาวครับ
เรือซิ่งเรือซิ่งเรือโจ๊กไงเรือใส่เอวอย่างเดียว
เรือหางยาว
ไม่ต้องรอ
ล่อนอย่างเดียว
เรือโจ๊ก
เนี่ยแหละเห็นไหมพี่ความต่างของ character ชัดเจน
อืม ดีก็ถือว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากป่ะพอไปเล่นซีรีส์อะ เจมส์
เยอะครับตอนแรก
ก็คือเปิดฉากแรกเอลิสมาก็เมลอนเลยอย่างเงี้ย
เมลอนเลยเอล 5G เลยก็เปลี่ยนไปเยอะคำพูดติดภาษาไทยติดภาษาอังกฤษอังกฤษทำไทยคำอีสานคำมั่ง
อ๋อ ฝึกภาษาไทย
จน ใช่ครับจนตอนนี้เราก็สามารถพูดภาษาไทยได้คล่องขึ้นปรับกันได้นะครับผม
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเวิร์กช็อปแล้วมาเจอครูสอนการแสดงครูปา
อ่า
สอนภาษาไทย
ก็เป็นครั้งแรกที่เขามาสอนภาษาไทย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าครูสอนการแสดงมานั่งสอนภาษาไทย
เออ
เรื่องการอ่านการเว้นวรรคก็ตั้งใจทำการบ้านมากๆ
ใช่ใช่
เอออยากฟังเจมอ่ะพูดตามยายกินลำไยน้ำลายยายไหล
ยายกินลำไยยายกินลำไยน้ำลายลายใหญ่ย้อยเอาเลย
เอาจริงพี่แค่เอาประโยคธรรมดามามันก็ยากแล้วพี่
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เออ
เออ
ก็เก่งนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ทำไมแฟนๆต้องมาเปิดดู BadGuyMyBoss ฮะ
เจมันแซบมั้งไม่รู้
เฮ้ย
ก็แซ่บอยู่ในไทยหรอ
เลขาหรือเปล่าที่แซบ
อุ้ย
เลขาไหม
เลขาก็ไม่ยอมนะในเรื่องอ่ะ
เลขาขายหวานไงเลขาไม่ได้ขายแซบ
อ๋อแล้วคุณบอสล่ะ
คุณบอสขายความร้ายความแซบความหักมุมนะครับผม
อ๋อ
อยากหาใครเกลียดเพิ่มสักคนหนึ่งก็มาเนี่ยคนนี้เลยเอเลสนี่คือเมนนี้เลยครับพระเอกที่น่าจะโดนคนหลายๆคนเกลียดแน่นอน
เฮ้ยเฮ้ย
หุ่นเราแซ่บแค่ไหน
ก็ ผมบอกไม่ได้หรอกครับเพราะว่าผมดูได้คนเดียว
เฮ้ย
อันนี้คือปวดฉันเลยนะ
เอาเล่าให้ฟังเฉยๆครับพี่ฝากติดตามนะครับพวกเรานะครับจากซีรีส์ BadGuyMyBoss ได้ที่ช่อง 8 นะครับกดหมายเลข 27 ครับผมหรือว่า
อืม
inter fan สามารถรับชมได้ที่ GagaOOLala เลยนะครับ
So for all the Inter fans, BadGuyMyBoss will be streaming on GagaOOLala. So see you guys on. We really appreciate your support and then hope to bring out this masterpiece to you guys. So thank you so much and hope meeting you guys soon. So see you guys.
เออปันแท็กปันแท็กนะ ไว้เจอกันขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ